สวัสดีทุกคนด้วยครับสำหรับชาวเกม NFT หรือเกม Play to Earn ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูเกมใหม่ล่าสุดครับที่เปิดตัวให้บริการอย่างเป็นทางการครับและมีเหรียญโทเค็นบรรจุเรียบร้อยและสามารถ earn ได้เลยครับสำหรับ Projectmatthew เนี่ยเป็นเกมที่เราจะเข้าสู่โลกของ robot นั่นเองครับโดยการซื้อต่างๆ หรือเข้าไปเล่นเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นต้องมี land ครับหรือถ้าสายฟรีเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับแต่ไม่สามารถ earn ได้นะทุกคนนะ ถ้าใครอยากจะ earn จริงๆครับ ก็ต้องสามารถครับมีงบประมาณในการซื้อ land นั่นเองครับ ซึ่ง land นะครับก็จะจำแนกออกในหลายประเภทมากนะครับ โดยระดับเนี่ยก็จะมีระดับให้กับเพื่อนๆครับสำหรับเกมนี้เนี่ยมีข้อมูลยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูทั้งหมดเลยครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ใครที่อยากจะรู้ข้อมูลไปดูกันเลยครับ เอาละครับสำหรับเกมนะ Projectmatthew นะครับเริ่มแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับให้เราเนี่ยทำการสร้าง ไอ ดี ของเราก่อนครับให้เรานะครับทำการกดเชื่อมต่อ wallet ครับ wallet ที่เราต้องเชื่อมต่อนะครับก็คือ MetaMask เพื่อนๆเนี่ยจำเป็นต้องไปโหลด MetaMask ก่อนนะครับตรงนี้นะซึ่ง chain นะครับที่เขาจะให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้ก็คือ chain บี เอ็น บี หรือ Binance Smart Chain นั่นเองครับอ่าเราโหลดอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคน ให้เรานะครับกดทำการ connect connect เนี่ยให้เราเลือกนะครับ MetaMask นะ เรียบร้อยครับทุกคนเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอันดับแรกครับก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมได้นะครับสายฟรีเล่นได้นะทุกคนนะสายฟรีสามารถเข้าไป test ระบบดูได้ครับว่าเกมอ่ะมันเล่นอย่างไรนะครับผมจะพาเพื่อนไปดูทั้งหมดแหละวิธีการเล่นวิธีการถอนวิธีการหาเหรียญทุกอย่างนะครับอันดับแรกครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทุกอย่างนะครับใต้คลิปลิงก์เพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์เข้ามาได้ และให้เรามาสมัครตัว ไอ ดี เกมก่อนนะครับผมทำการเชื่อมต่อ Connect Wallet ของ MetaMask ให้เรียบร้อยครับ จากนั้นกดโปรไฟล์ตรงนี้ครับ รูปคนตรงนี้นะ กดปึ้งขึ้นมาครับ ตรง Account Setting นะครับทุกคน ให้เราเนี่ยทำการนะครับ เชื่อมต่อโดยสมัครอีเมลอะไรให้เรียบร้อยทุกคนโทเค็นเนี่ยมีอะไรบ้างครับ อันดับแรกเนี่ยเราไปดูในส่วนของโทเค็น เอ็ม ซี ครับ สิ่งที่เราจะต้องหาเนี่ยก็คือโทเค็น เอ็ม ซี นะทุกคนนะ chain นี้เนี่ยเป็น chain ของอะไรนะครับ เป็นค่ายของ บี เอ็น เอ็กซ์ ใครอยากจะรู้และเกมนะครับ Matthew เนี่ยสร้างโทเค็นออกมาครับผมสองโทเค็นครับ เริ่มแรกเนี่ยโทเค็นแรกก็จะเป็น เอ็ม ซี เราเนี่ยจะ earn เหรียญนี้แหละครับ ก็คือเหรียญ เอ็ม ซี ครับผม เอ็ม ซี เนี่ยสามารถซื้อขายได้จาก Pancake Swap เลยนะ ให้เราติ๊กเมื่อกี้นะครับที่ผมติ๊กเข้ามาเลยนะตรงนี้มันจะพุ่งมาที่ Pancake Swap ครับผม ให้เราดูนะว่าเหรียญเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะสมมุติว่าเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญเนี่ยราคาเท่าไหร่อ่ะหนึ่งเหรียญนะครับตอนนี้ก็คือราคาหนึ่งเหรียญนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า ดอลลาร์นั่นเองครับถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อเหรียญนะครับอยากจะซื้อเหรียญเราจะซื้อหนึ่งดอลลาร์เนี่ยเราได้ห้าสิบเอ็ดเหรียญเลยนะทุกคนนะสมมุติถ้าใครเล่นเกมแล้วแบบว่าอยากจะได้เหรียญนะครับเข้าไปทำเหมืองขุดของเราเนี่ยให้ให้มันดีให้มันเก่งขึ้นเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับเลเวลมัน up ขึ้นเนี่ยก็สามารถซื้อเหรียญ เอ็ม ซี ได้ครับทุกคนก็จะสามารถซื้อได้โดยราคาหนึ่งดอลลาร์เท่ากับห้าสิบ เอ็ดจุดแปด เอ็ม ซี นั่นเองนี่คือโทเค็นนะครับโทเค็นที่สองก็คือ เอ็ม บี โฟร์ เอ็ม บี โฟร์ เนี่ยมันคือเหรียญนะครับที่จะสามารถซื้อหุ่นยนต์ไปทำงานให้กับเราได้ครับเออเป็น NFT นะครับถ้าเราอยากซื้อ NFT เราต้องมาซื้อเหรียญ เอ็ม บี โฟร์ ครับโดย เอ็ม บี โฟร์ นะครับถ้าเราอยากซื้อนะถ้าเราอยากซื้ออ่าโดย บี เอ็น บี นะครับหนึ่ง บี เอ็น บี เท่ากับ แปดจุดแปด โคตรแพงเลยนะครับบอกเลยนะว่าอ่ะสมมติว่าหนึ่งเหรียญนะครับ ราคาเท่าไหร่หกสิบหกดอลลาร์ครับเหรียญที่จะสามารถเอาไปซื้อ B อ่า NFT ได้นะครับเอาละทีนี้การที่เราอยากจะเข้าไปเล่นโดยการลงทุนนะครับเราต้องเนี่ยจำเป็นต้องมี land ครับ land เนี่ยของมีชื่อว่านะครับนี่เห็นไหม Mastery Box ครับก็คือเราต้องไปสุ่ม land นะครับ land เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะแบบ Legendary Box นะครับโดยราคาสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ครับเหรียญอ่าสำหรับบล็อกแบบ Common นะครับอยู่ที่ห้าสิบดอลลาร์ฉะนั้นแล้วนะครับเริ่มต้นในการลงทุนเกมนี้ก็คือ ห้าสิบ ยู เอส ดี ที ครับผมในการซื้อเนาะกล่องเนี่ยขายออกทุกวันเลยทุกคน <laughs> กล่องนี้ขายออกทุกวันแต่เราสามารถไปซื้อ land โดยซื้อเป็น NFT ได้ครับโดยให้เราเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับเป็นเว็บไซต์ที่สามารถซื้อ land จากเกมนี้ได้เลยครับก็คือ Material นะครับ Material เนี่ยราคาเพื่อนๆเห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์ห้า บี เอ็น บี หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับมีขายให้กับเราทั้งหมดเลย land เนี่ยก็จะแบ่งออกตามระดับด้วยนะครับเวลาเราซื้อเนาะสีฟ้าเนี่ยก็จะถูกนะครับเพราะว่ามันเป็น land ระดับ rare นั่นเองนะครับอ่าก็จะถูกลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ land ม่วงเนี่ยจะแพง land ส้มเนี่ยก็จะแพงนะครับเริ่มต้นเราดูตามราคานี้เลยทุกคนถ้าใครอยากจะซื้อก็แล้วแต่เรานะครับก็พากันไปซื้อได้นะครับเอาละทีนี้นะครับพอเราดูแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นว่าเออถ้าเราอยากจะเล่นเกมและหารายได้จริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับต่อไปนี้ที่ผมจะพาเพื่อนไปดูในเกมนะเพื่อนๆจะรู้ว่าเอ๊ะจำเป็นต้องซื้อจริงๆและต่อมานะครับก็คือ สี่ศูนย์สี่ Box นะครับ สี่ศูนย์สี่ Box เนี่ยเป็นตัว NFT นะทุกคน NFT เนี่ยก็จะมีตัว Golden นะครับแล้วก็ Silver นะไล่ตามระดับลงมาเลยตามราคานะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้นะทุกคนนะถ้าเราซื้อแล้วเราก็สามารถได้หุ่นยนต์เนี่ยไปทำงานนะครับไปทำงานในเหมืองของเราได้เอาล่ะ
เอาเลยครับนี่เห็นไหม
ทีนี้นี่คือ land ของเรานะครับทีนี้เราต้องฝาก land เข้าไปด้วยครับกดไปที่ Wallet จากนั้นนะครับให้เรากดติ๊ก NFT ตรงนี้และจากนั้นเลือก land ครับที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับนี่เห็นไหม แล้วก็กด add เข้าไปครับอ่ะติ๊กลูกศรเข้าไปก็ได้นะแล้วก็กด confirm อย่างนี้ครับซึ่งผมได้ทำการ confirm ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้ามาที่เกมเนี่ย land เนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ตรงไหนนะครับมันจะเข้ามาอยู่ที่ตรงเมลนะครับมันจะแจ้งเตือนเลยว่าเรามี land เข้ามานะครับผมและจากนั้นนะวิธีเปลี่ยนกดโปรไฟล์ตรงนี้ครับแล้วก็ไปที่ Match Land นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือ land นะครับที่เราได้ทำการมิ้นเข้ามาในตัวของเว็บนะครับอ่าในตัวของเกมนะก็ให้เราเลือกเลยครับอันดับแรกเดี๋ยวเราจะเข้า land ไหนนะครับตรงนี้นะแต่ผมจะเข้า land ตรงนี้นะครับเพราะว่าผมได้สร้างตัวไปแล้วนะเรากดเข้าไปที่ land ครับ enter นะพอเราเข้ามาที่ land เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตา land แบบนี้นะครับเอาล่ะทีนี้นะตัวเกมเนี่ยเล่นยังไงนะครับเขาก็จะมีแบบการสอนให้กับเราครับทั้งหมดเลยว่าเราต้องสร้างอะไรนะครับซึ่งของที่เราต้องสร้างเนี่ยกด build ตรงนี้ก็ได้นะครับ ของมีเยอะแยะมากมายครับ อันนี้ในส่วนของ store นะครับ อันนี้ส่วนของสาธารณะก็คือเราจะสร้างบ่อน้ำจะสร้างถนนอย่างนี้แล้วแต่เราครับ นี่ก็ water pump นะครับปั๊มน้ำอย่างนี้ นี่ขึ้นอยู่กับการหาทรัพยากรของเรานะครับ อันที่สองก็คือ store เก็บทรัพยากรวัตถุดิบต่างๆครับ อันที่สามก็คือ robot ก็คือคนทำงานให้เรานั่นแหละ ยิ่งเราสร้างเยอะก็จะมีหุ่นยนต์ robot ทำงานให้กับเราครับ นี่ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่อง craft ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น craft น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น craft energy ต่างๆ มันจะรวมอยู่ตรงนี้นะครับ generator หรือเครื่องปั่นไฟอะไรแบบนี้นะ มันจะรวมอยู่ตรงนี้ และตรงนี้นะครับก็คือวัตถุดิบที่เราจะต้องสร้างนะครับ เราอยากจะสร้างวัตถุดิบอะไร อย่างเช่น ตรงนี้สร้างน้ำแข็งนะครับ ตรงนี้สร้างน้ำตรงนี้สร้าง craft ของต่างๆครับ เราต้องมาสร้างตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยไม่ยากครับ พอเราเข้าเกมมาแรกๆเนี่ยเขาจะช่วยสอนเราอยู่แล้วนะครับ ให้เราทำตาม quest quest เนี่ยก็จะอยู่ตรง target ตรงนี้ครับผม ก็ให้เราทำตามตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็บอกว่าให้ผมสร้างนะครับ Elite Fight นะครับตรงนี้นะหนึ่งที่นะครับก็คือการป้องกันหัวหน้านะครับนี่หัวหน้านะต้องผ่านนะครับต้องผ่านบอสประมาณนี้ แล้วนะครับตัวเกมเนี่ยการสร้างวัตถุดิบจบแล้วใช่ปะแล้วถามว่าตัวเหรียญเราจะหาจากที่ไหนครับ ตัวเหรียญให้เรากดคลิกตรงนี้ครับนี่อ่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบ่อสร้างเหรียญครับ Matthew Coin นะครับ ตรงนี้มันคือการ craft เหรียญครับ craft เหรียญเนี่ยมันจะอยู่ในแคปซูลแบบนี้ครับอ่าเรากดเคมออกมานะนี่เห็นไหมเหรียญเราก็จะได้แล้วครับเหรียญตรงนี้แหละที่จะเอาไป swap เป็นเงินจริงนะครับการที่เราจะ craft ตรงนี้ได้เราต้องหาวัตถุดิบให้ครบนะครับเราถึงจะสามารถกด convert แล้วมามาอยู่ในตู้แช่ได้ใช่ไหมเราถึงจะสามารถ craft เหรียญได้ครับเหรียญเนี่ยเราต้องไปหาวัตถุดิบตรงนี้ครับหาได้จากที่ไหนชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนเนี่ยหาได้จากการฟาร์มโดยเราต้องไปเอาหุ่นยนต์ของเรานะครับ ผลิตหุ่นยนต์ให้มันเก่งแล้วไปฟาร์ม พี วี อี นั่นเองครับ และหาวัตถุดิบมาผสมนะครับ Material เนี่ยก็คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราฟาร์มมาได้อยากจะอัพขั้น และทีนี้ถามว่าตัวเหรียญนะครับ มันจะออกยังไง อย่างเช่นของผมนะครับ output ตรงนี้มันคือระดับ land นะครับที่เราซื้อมาเมื่อกี้นั่นแหละ ถ้าเป็น land legend ใช่ไหมมันก็จะได้ สี่สิบสี่ นะครับอ่ะถ้าเป็น land legend level สามณปัจจุบันเนี่ยของผมเลเวลสามผมอัพขึ้นเป็นเลเวลสามนะเลเวลสามเนี่ยมันจะได้ สี่สิบสี่ ต่อชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเป็น Epic ยี่สิบสอง นะครับ มันก็จะตามระดับของมันเลย ระดับเนี่ยขึ้นอยู่กับ land ที่เราได้นั่นแหละครับ land นี่แหละจะเป็น NFT หรือ AirDrop การอัปเกรดเนี่ยเราต้องไปผลิตนะครับทรัพยากรโดยหนึ่งก็คือเราต้องใช้ Gold สองก็คือใช้วัตถุดิบนะครับในการหาตรงนี้อ่าก็คือชัสตรงนี้ครับ หามาได้เนี่ยเราก็จะสามารถอัปเกรดนะครับจากเวลสามเนี่ยจะกลายเป็นเวลสี่นะครับในการหาเหรียญมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ปะนั่นแหละครับ ถ้าเราอยากจะ unlock หรือเพิ่มในการผลิตเหรียญเพิ่มมากขึ้นครับ อย่างช่องแคปซูลที่ สอง เราก็ต้องมา Energy Supply ครับ โดยการเสีย ห้าหมื่น เหรียญนะครับ เปิดเราก็จะได้ช่องที่ สอง ของแคปซูลครับ นี่คือระบบผลิตเหรียญนะครับ ทรัพยากรนะครับที่ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปหาว่าเราจะสามารถอัปเกรดได้อย่างไรครับ คือตรงนี้นะครับชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยหาได้จากตรงนี้ครับให้เรากด Battlefield ครับ Battlefield เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นดวงดาวนะครับกาแล็กซี่ให้กับเราเนี่ยผจญภัย พี วี อี ต่างๆ ผ่านผ่านด่านไปเรื่อยๆใช่ปะเอาละครับในด่านต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีวัตถุดิบให้กับเรา เราก็จะเห็นไหมครับมันจะมีวัตถุดิบนะครับอันนี้ก็คือตั๋วสุ่มกาชาให้กับเรานะครับรางวัลในการผ่านและอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับเห็นไหมชิปต่างๆของวัตถุดิบต่างๆครับที่เราเนี่ยจะต้องฟาร์มแล้วก็หาให้ได้นะครับพอเราหาได้เราค่อยเอาวัตถุดิบตรงนี้แหละไปผลิตเหรียญนะครับแล้วก็ผลิตหุ่นยนต์ผมต้องเอาตัว damage ลงนะครับ มาแทนตัวนี้ปึ๊บเพื่อเพิ่ม damage นะครับตัวซ่อมเนี่ยออกหนึ่งเลยตัวซ่อมให้เป็นตัว regen นะครับอันนี้น่าจะซ่อมเยอะอยู่เพราะว่าการ heal นะครับน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการ heal ครับอ่ะเราเพิ่มตัว damage หนึ่งตัวนะครับถ้าแทงนะแทงเราใช้สองตัวก็ได้นะเราก็เอาแทงออกหนึ่งตัวครับเพราะว่าตัว damage เรามีสามใช่ปะอ่ะเอาแทงออกหนึ่งตัวครับมา น่าจะได้ครับเพราะว่าเราเพิ่ม damage ขึ้นมาเยอะตัวนี้ก็คือ สองหมื่นสามพัน ไปแล้วนะครับอ่ะพลังเรา ซี พี สองหมื่นสามพัน ดูดิความแรงนี่ตัว damage สามครับแรงขึ้นกว่าเดิม มาดิ เอามาดิโอ้นี่ spy ครับทีนี้ เลือดไหลเป็นน้ำ บอสก็บอสเถอะ นี่ไงทนพิษด้วยเออเราใช้ตัว heal ตัวเดียวได้นะเออนอกจากนั้นก็แทงสองนะครับแล้วก็ damage สามแบบนี้ไหวครับผมปึ๊บเรียบร้อยผ่านครับผม อ่า ร้อยนี่เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับเห็นไหมก็จะเป็นชิ้นส่วนในการ craft เหรียญนั่นเองครับแล้วก็ฟาร์มตรงนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับอ่าพอเราฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราเก็บทรัพยากรมาเรื่อยๆใช่ปะ จากนั้นนะครับให้เรากดเข้าไปที่ตรงนี้ครับอ่าเพื่อที่จะ craft เหรียญนะครับเวลาเรา craft นะครับเราก็เก็บชิ้นส่วนตรงนี้นะครับอ่าไปฟาร์มชิ้นส่วนตรงนี้มาต่อวันนะและจากนั้นเราก็ convert นะครับอย่างนี้อ่าเห็นไหมก็จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะได้ยี่สิบสองโทเค็นนั่นเองครับไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ